มากๆหิวจะตายอยู่แล้ว
สวัสดีครับ ด้อมชามินทุกคน ต้องบอกเลยว่าอย่างกับซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งเลยครับทุกคน ในที่สุดพระเอกนางเอกของเราก็ได้เจอกันแล้ว หลังสานสัมพันธ์ผ่านรักออนไลน์มานานพอสมควร เชื่อว่าหลายคนคงมีน้ำตาไหลกันอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ หลังจากที่แน็กชาลีพระเอกของเรื่องได้เดินทางไปรับกามิน หญิงสาวที่ตัดสินใจเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาพระเอก เพื่อที่จะมาทำงานด้วยกันได้เรียนรู้กันมากขึ้น ซึ่งหลังจากกามินมาถึงไทยแล้ว ก็มี TikTok ช่องหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นทีมงานของท่านแม่ทัพ ปล่อยคลิปฟินๆออกมาให้เราได้ฟินกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเป็นคลิปที่กามินน่าจะกำลังออกไปทานข้าวกับท่านแม่ทัพ ซึ่งถือเป็นการออกเดทครั้งแรก แค่คิดก็เขินแทนแล้วครับ กามินบอกว่าหิวมากๆ หิวจะตายอยู่แล้ว ไปกินข้าวกัน ช่างน่ารักสดใสอะไรอย่างนี้เนี่ย เป็นน้ำเสียงที่ขี้อ้อน ไม่แปลกใจที่หลายๆ คนหลงรักกามิน ที่มีความทะเล้นน่ารักเป็นธรรมชาติ แสดงออกมาทางสีหน้าแววตา
ไปกินข้าวกัน
หลังด้อมชามินทั้งหลายได้เห็นคลิปนี้แล้ว ต่างก็อดเอ็นดูกันไม่ได้ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น พูดชัดตลอดหิวข้าวเนี่ย คนไทยท่านหนึ่ง น่ารักมากเป็นการหิวที่น่ารักที่สุดครับ เอ็นดูเด็กหญิงกามินหิวจะตุยอยู่แล้ว ทำไมน่ารักจังคะ ดึกดึกกามินหิวบ่อย ต้องตุนของกินไว้ด้วยนะ ผมก็อยากดูคลิปจะตุยอยู่แล้ว พูดไทยเก่งแล้วอยากกินอะไรบอกชาลีเลยนะ หิวยังไงให้น่ารักขนาดนี้นายหญิง ต้องบอกเลยครับว่า น่ารักมากๆเลยครับ ยังไงรอลุ้นครับคืนนี้ขอให้มีไลฟ์คู่กันนะครับ ทีมเฝ้าหน้าจอครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากในวันนี้ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไป ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ